สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโค้ชพราวสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ
อือหือ
ส้มบางมดหาไม่ได้แล้วแต่เป็นส้มที่อร่อยที่สุด
ค่ะ ค่ะใช่
เพราะ เพราะเพราะดินดินมันเป็นดินแบบดินอะไรนะเป็นดินแบบน้ำกร่อย
อืม
แถวนี้มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ทะเลครับตอนนี้เลยไปหน่อยทะเลบางขุนเทียนใช่ไหมแล้วมันเป็นป่าโกงกางแล้วน้ำใต้ดินเนี่ยมันซึมเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
มันทำให้รสชาติของเอ่อส้มบางมดเนี่ยอร่อยที่สุดแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะหายาก
ก็ถามคนที่อยู่เออโอ้ถ้าไม่มีเหลืออยู่เหลืออยู่ไม่กี่สวนอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาพันธุ์ไปปลูกที่พิจิตรมั้งเห็นคนเขาเล่าให้ฟังก็ไม่ได้ work
อืม
เท่าที่นี่เพราะดินที่นี่มันมันมันดินมันแตกต่างกันทุเรียนก็ดินแตกต่างกันใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
เออเหมือนชีวิตคนเรานี
นี่เข้าเรื่องละ
่
<laughs>
ดินก็เหมือนครอบครัว
ค่ะอืม
ความรักในครอบครัว
ค่ะ
ความเอื้ออาทรในครอบครัวเพราะทุกครั้งรากของเราที่มันจุ่มลงในดินเนี่ยดินคือความรักของครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
รากก็คือสายสัมพันธ์ของเราใช่ไหม
อืม ใช่
ทุกคนน่ะทุกคนเอาง่ายๆเหมือนเหมือนตอนที่คุณยายผมยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นความรู้สึกว่าวันเสาร์อาทิตย์จะต้องไปหาคุณยายจริงไหม
ค่ะ
อ่าคุณน้าคุณอาคุณน้าทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
คุณลุงอะไรก็จะไปหาคุณหลานๆก็ได้มาเจอกันมาคิดมันเป็นรู้สึกเหมือนว่าเรามีรากเราต้องกลับไปที่รากใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเดือนหนึ่งต้องมีละ
อือหือ
ต้องมีสอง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 วันเสาร์อาทิตย์วันใดวันหนึ่งเนี่ยที่จะต้องไปรวมกันใช่ไหมไปรวมกันที่บ้านคุณยายนี่พอคุณยายเสียชีวิตก็ต่างคนต่างอยู่มันก็มันก็ทุกคนก็ต้องเติบโตใช่ไหมพ่อแม่ของแต่ละบ้านที่เคยเป็นลูกคุณยายก็เติบโตไปเป็นคุณตาคุณยายทดแทนคุณยายอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อคราวนี้เวลามีปัญหาอะไรต้องกลับไปที่ราก
อืม
คนเราจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องกลับไปที่รากใช่ไหมที่รากกับพื้นดินพื้นดินคือความรักถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะก็เดี๋ยวเอ่อพอพอเราต้องการความสำเร็จเนี่ยมันต้องดูว่าคนที่มาจากครอบครัวที่ที่เข้าใจความรักจริงๆเราเราไม่ได้ค่อยขาดความรักหรอกแต่เราไม่เข้าใจความรักเราให้ความรักแต่เราไม่ได้รู้จักความรักเราไม่ได้ขาดความรักนะแต่เราไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ จริง จริง ค่ะ
เข้าใจเนื้อหาไม่ได้เข้าใจรูปแบบของความรักไม่ได้เข้าใจรายละเอียดของความรักจนทั้งที่เราได้รับความรักแต่พอเราไม่เข้าใจเรากลับเรียกร้องความรัก
อืม ใช่เลย
เราเรากลายเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเราไม่เคยได้รับความรัก
ค่ะ
ทั้งที่มันอยู่รายล้อมรอบตัวเราแต่เรามองไม่เห็นมันแล้วมนุษย์เนี่ยมันจะไปเรียนรู้ตอนหนึ่งตอนที่เราสูญเสีย แต่ตอนนั้นแหละ
อืม
มันจะฟูมฟายมันจะเกิดเห็นขึ้นมาอยู่ๆมันจะเกิดเห็นขึ้นมาว่าเขาเคยรักเราเขาเคยทำดีกับเราประมาณนี้ไอ้ทำชั่วไม่ต้องพูดถึงนะเออไอ้ทำดีเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมากระทันหัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะมันรู้สึกสูญเสียพอมันสูญเสียเนี่ยจิตมันทำการตรวจสอบระบบว่าเฮ้ยเขาเสียอะไรทำไมเขารู้สึกเสียใจ
อืม อืม
มันมันมันเหมือนคนชาคนปลายประสาทชา
ค่ะ ค่ะ
เลือดออกแต่ไม่รู้สึก นะแต่มันได้กระทำให้เลือดออกไปแล้วความรักเหมือนกันเราเราได้กระทำให้เกิดความรักไปแล้วแต่เราไม่รู้สึกเพราะว่าจิตมันไปอยู่อีกขั้วหนึ่ง
อืม
จิตไปจับอีกขั้วหนึ่งขั้วที่คิดว่า ฉันไม่มีคนรัก
ค่ะ
นะฉันไม่มีคนรักตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งเอ่อเคยนั่งฟังดรวรพัฒน์ผู้เจริญท่านท่านพูดตอนนั้นเป็นลงคอร์สกับท่านก่อนหน้าแน่นานแล้ว
ค่ะ
เออมันก็จริงนะท่านบอกว่าตอนท่านเรียนอยู่อยู่ที่อเมริกา ท่านก็ตีเทนนิสกับแฟนท่าน แล้วก็แฟนท่านก็ชวนเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งมาตีด้วยเนี่ยท่านคนเดียวแต่ฝ่ายตรงข้ามมาสองคนใช่ไหม
อืม ค่ะ
ท่านก็ตีแล้วท่านนับเลยนะแต่ท่านนักวิทยาศาสตร์นาซาใช่ไหมท่านก็บอกว่ากูนี่นับเลยเพราะกูตีให้สองคนเนี่ยมันเท่ากันเลย ตีให้แฟนกูเนี่ยห้าสิบครั้งตีให้เพื่อนแฟนกูดิห้าสิบครั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่ๆตีตีอยู่แฟนกูไปโยนแร็กเก็ตทิ้งเลย บอกว่า กูลำเอียงตีให้ตีให้เพื่อนเขามากกว่า
<laughs>
หึงหึงขึ้นนะ
ค่ะ
ดอกเตอรวรพัฒน์บอกกูนี่นับเลยกูนับจำนวนครั้งเลย
<laughs>
<laughs> ว่าเท่ากันเป๊ะเลยแต่แฟนกูโยนแร็กเก็ตทิ้งเลยบอกว่า
เออ เออ
มึงชอบกันมากมึงก็ไปตีกันสองคน
<laughs> คุ้นคุ้น
คุณคุณนะ
คุ้นคุ้น
คุณคุณนะเอาใครเคยเป็นบ้าง
<laughs> กดหนึ่งกดหนึ่ง
ไม่ต้องกดไม่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องกด แต่ก็เป็นกันทุกคนละ
<laughs> ใช่
แต่ว่า ความจริง
<laughs>
มันคือสิ่งที่เราอยากจะเชื่อ
ค่ะ
ความจริงมันคือสิ่งที่เราสบายใจที่จะเชื่อ
ค่ะ
ก็ก็จะเชื่ออย่างเงี้ยใครจะทำไม ไม่สนใจอยู่แล้วว่ามันมันจะเป็นยังไงจะจริงจะเท็จยังไงแต่มันเอาความสะใจ
อืม <chuckles>
เอาความมันจริงไหม
ค่ะ อืม
เออผมฟังผมก็ได้ก็ขำอ่ะเออมันมันโยนแล้วแกทิ้งเลยมันเดินอะไรมันบอกว่าแล้วมึงอะไรมึงรักกันมึงก็ก็ตีกันสองคน
จริง <chuckles>
เห็นไหม
<laughs>
อารมณ์เนี่ยมันทำให้เราออกจากความเป็นจริง และอารมณ์ที่มันเข้าใจผิดเนี่ยมันออกจากความเป็นจริงแล้วมันไม่ยอมรับความจริงด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อให้ใครไปอธิบายความว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ยอมรับคือมันจะยึดเอาอารมณ์เป็นใหญ่เอาความเชื่อตัวเองเป็นใหญ่
อืม ค่ะ
ไอ้ที่เราประสบความสำเร็จ แล้วก็ล้มเหลวกันอยู่ประมาณนี้ไปไม่ถึงจุดที่เราต้องการก็เพราะแบบนี้ ความจริงไม่ยอมรับรู้อยู่แต่ไม่ยอมรับ
ค่ะ
อ่ารู้อยู่ไม่ยอมรับเอ๊ะวันนี้เราคุยเรื่องรีบใช่ไหม
<chuckles>